โอเคฮะแล้วเราก็มาอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds นะครับผม คือเอาแต่เล่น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 อย่างเดียวไม่มีคลิปกับชาวบ้านเขาเลยครับผม ตอนนี้ผมก็เล่น Monster Hunter Wilds มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับจน HR ผม 250 นะครับ เริ่มจากคนที่ไม่ได้มีพื้นฐาน basic อะไรในการเล่นดาบยาว จนตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นนิดหน่อยนะครับ แถม mechanic ในเกมก็จับมาเล่นบ้างนะครับ แล้วก็เล่นแบบมักง่ายบ้างเล่นไปเรื่อยนะครับ ตามภาษาแบบเฮ้ยเราไม่ใช่คนแบบเล่นเจาะลึกอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดในเกมแล้วก็เอามาฝึกใช้ไปเรื่อยๆอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปฆ่ามอนกันสักตัวหนึ่งนะ เอาคลิปลงช่องซะหน่อยนะครับผมเรามาดูกันซิว่าไอ้แมวนี้มันมีอะไรให้เรารับหรือเปล่า อะไรอะโอเคมันจะเป็น quest รายสัปดาห์อะไรพวกนี้มั้ง quest รายวันอะไรเงี้ยป่ะเออช่างมันเถอะประเด็นคือผมจะเคลียร์ investigation ที่ผม save ไว้เยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วไม่เคยไปทำสักทีนะครับนี่เต็มเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกสักตัวหนึ่งแล้วกันดูก่อนว่าผมอยากสู้กับตัวอะไรไอ้พวกนี้มันดาวน้อยเดี๋ยวเราไปสู้ตัวดาวน้อยก่อนแล้วกันไอ้พวกม่วงๆนี้ไว้ที่หลังแล้วกัน <laughs> warm ก่อนโอเคงั้นผมเลือกเป็น Arkveld แล้วกัน แต่ก่อนไอ้นี่เดี๋ยว loadout ที่เราเตรียมมาปุ๊บนี่ผมทำ loadout ไว้แล้วนี่ก็จะมีพวกเฮ้ยมีของที่เราไม่มีด้วยเดี๋ยว craft ซะก่อนนะครับ ก็จะเป็นพวกsmoke ที่มันเพิ่ม damage แล้วก็ Might Seed แล้วก็ยาที่มันกินแล้วเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมพวกนั้นค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยนะมันทำให้ damage เราแบบรุนแรงจัดๆเพราะฉะนั้นแล้วผมจะ craft มาซะหน่อยใน โอเคเอามาเอาสักแค่นี้ก่อนนะวัตถุดิบไม่ก็เยอะ <laughs> เอ้าทำไมอันนี้น้อยจังอะอะไรเนี่ย catalyst อะไรเนี่ยน้อยจุง โอเค ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีไปก่อนแล้วกัน armor skin armor skin ได้ปะ armor skin ไม่ต้อง โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วไปดูก่อนว่าเราใส่ loadout ปุ๊บได้ปะโอเค มาละก็ประมาณนี้ เรากดเข้ามา item ที่เราจัดเตรียมไว้ก็พร้อมแล้ว แล้วก็อาหารหน่อยไหมอาหารตอนนี้ยังมีสถานะอาหารอยู่ ไม่ต้องกินก็ได้มั้งโอเค งั้นเดี๋ยวไปเลยแล้วกัน ส่วน gem อะไรต่างๆ ชุดเซต skill ผมก็ยังไม่ได้จัดให้มันแบบดีที่สุดนะครับผมจัดตามมีตามเกิดตามที่ผมรู้เรื่องไปก่อนนะครับ ได้ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร ก็เล่นได้นะครับผม เน้นสนุกไว้ก่อนแล้วกัน ลุย อยู่ไหนเจ้า Arkveld เดี๋ยวพี่จะไปซอยจุเจ้า โอเค แล้วเรา begin quest ไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอาสักตัวหนึ่งพอแล้วกันคลิปนี้ ขอแบบเท่ๆนะ จะพยายามตั้งใจเล่นให้มันเท่ๆเลย ดาบยาวมันต้องเท่นะครับผม แต่ว่าเล่นทุกครั้งผมไม่เท่เลย โดนตบกระเด็นกระดอนไปทั่ว <laughs> อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นขึ้นใน map เลย อ๋อ นี่ไงนี่ไงโอเคเดี๋ยวกินนี่ก่อนเดี๋ยวคีย์ลัดก็ยังไม่ได้ตั้งเลยโหเสียเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวกิน demon อันนี้ก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆหน่อยแล้วกันใกล้ๆค่อยกิน Might Seed แล้วก็ smoke อะไรอะอ๋อ อยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวกิน Might Seed เลย แล้วก็ smoke demon powder โอเค 248 ไป เดี๋ยวสู้ตาม combo ที่เราเรียนมาฮึบ มาฮึบ เก็บดาบเคาน์เตอร์ฮึบ ว้าย เสียจังหวะแล้วหนึ่ง โอเค เก็บจังหวะนี้เอาก็ได้ เหี้ยละ <laughs> บางทีก็เอ๋อได้นะสมอง โอเคได้เดมอนมาแล้ว โอเคมันใช้ต่อเนื่องท่านี้ ต้องจำนิดหนึ่ง ลาก คำราม ฮึบ โอเค ล่อนพัดสุธาฮึบ เฮ้ยโหดีไม่โดนเมื่อกี้เฟลนะ โหย หมุน โอ้โหไม่ทันจังหวะนี้ ฮึบ ทันไหมไม่ทัน ฮึบ โอ้โหจังๆเลยจังหวะนี้ ตั้งหลักก่อน ฮึบ เอาใหม่ ตั้งใหม่ตั้งรับใหม่ โอเค โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โดนเต็มๆหน้า ฮึบ อ๋อ ท่านี้เราต้องนี่นะ เป็นท่าใหญ่ดีกว่า มันจะดีที่สุด หมุน หาง โอเค ฮึบเฮ้ยเฮ้ย จัดชุดใหญ่ให้ซะหน่อย โอ้โหท่านี้ไม่ได้อ่ะ ท่านี้มันต้องแบบ EI ดีกว่า เฮ้ย เอ๊ะ โอเค โอเคสวย เฮ้ยเฮีย สวยก็บ้าแล้วเต็มหน้าเลย ทำอะไรอ่ะอันติ โอเคอ๋อไม่ใช่คำรามคำราม มันจะจับเราโอเคไม่จับ ห่วงตัวห่วงตัว โอเค ศอก โอเค โอเคสุดๆแล้ว เฮ้ยแมงมุมมา แมงมุมมาไม่ว่าอย่ามาขัดจังหวะอู้ยกูว่าแล้วกำลังจะบอกว่าอย่ามาขัดจังหวะกูเลยเอากูสปิวเลย โอ้นึกว่ามันจะหมุน โอเคตัด damage เลยแล้วกันจังหวะนี้ โบ๊ะ ฮึบ ฮึบสวย มันไปแล้วจังหวะนี้เราต้องแฟดปะโอ้ยไม่ทันอ่ะ จำคีย์ลัดไม่ได้เนี่ยสมองกูเอ๋ออีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม เรายังไม่ได้คล่องขนาดนั้น ไปกันต่อขออนุญาตไล่เลยแล้วกันนะครับ มีอะไรให้ใช้ไหม โอเค คำรามฮึบ เอ้ยโอ้โหผิดจังหวะ อ้ายเราไม่มีนี่เราไม่มี เขาเรียกสปิริต แต่ท่านี้เก็บไปก่อนท่าง่าย โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ ท่านี้มันต่อเนื่อง โอเค โอ้โหกดเคาน์เตอร์ไม่ทัน อ๋อโดดแล้วกูโดดลากไหม ฮึบ ยังเว้ย ยังมีชีวิตอยู่ ฮึบ ฮึบ อันติปะท่านี้โอเครอเลย โอเคปิดจุดอ่อนมันฮึบ ฮึบ โบ๊ะ อุ้ยมันคำรามพอดี ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันบินหนีโธ่ โอ้น่าจะจับมันเลยผมไม่รู้ไง ไม่ <laughs> เป็นไร ตามมันไล่ตามมัน ไล่ล่า กับดักมีเนาะโอเคเดี๋ยวเราวางแท็บช็อตแล้วก็จับเลยนะครับเป็นการ ประหยัดเวลานะครับแล้วมันรอต้อนรับผมเลย แล้วผมวางตรงนี้แล้วมันต้องมาแน่ ปุ๊บ บินเข้ามาติดโบ๊ะไม่ติดอีก โอ้โห มาติดเถอะเพื่อนรีบมาโอเค แค่เล่นแค่นี้พอโอเค และการล่าอาร์คเวลไม่ม่วงและก็ดาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ของผมก็จบลงเพียงเท่านี้ <laughs> เวลาก็ ประมาณนี้นะเล่นแบบธรรมดาชิวๆนะครับผม เวลาเท่าไหร่7 นาทีเกือบ8 นาที <laughs> คนเก่งๆก็ทำ2 นาทีกันได้ไงวะโคตรเก่งเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะโอเคครับสวัสดีครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ